ดาวพฤหัสบดีย้าย 14 พฤศจิกายนนี้ ชาวลัคนามังกรจะ ดีร้ายประการใดฟังให้จบมีคำตอบให้แน่นอนครับ สวัสดีครับมาพบกับอาจารย์เกรทเทวานะครับสำหรับ EP นี้นะครับบอกได้เลยนะครับว่าสำคัญมากเลยนะครับ เพราะจะเป็นการย้ายครั้งใหญ่นะครับของดาวพฤหัสบดีนะครับตรงนี้ที่จะไม่มีย้ายไปแล้วยึกยักนะครับจะเดินหน้าตลอดเวลา แล้วท่านใดนะครับที่เพิ่งมาฟังเป็นครั้งแรกนะครับฝากกดติดตามสั่นกระดิ่งหรือกด Subscribe Follow ได้เลยนะครับเพราะเราจะส่งคำทำนายดวงชะตาล่วงหน้านะครับถึงบ้านถึงมือถือของท่านแบบฟรีๆกันเลยนะครับ แล้วการย้ายของดาวพฤหัสบดีนี้จะเป็นเช่นไรไปรับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกนะครับว่า EP นี้สำหรับคนที่ผูกดวงตามเวลาเกิดและอยู่ลัคนามังกรก็ฟังได้เลยหรือจำเวลาเกิดไม่ได้แต่ เกิดในช่วงราศีมังกรก็ฟังได้เช่นเดียวกันครับ แล้วดาวพฤหัสบดีนะครับจะย้ายวันที่ 11 เดือนพฤศจิกายนนะครับปีนี้เลยนะครับ แล้วจะอยู่ไปถึงที่ 28 มีนาคม ปี 2014 หรือปีหน้านั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาทำความรู้จักดาวพฤหัสบดีกันหน่อยนะครับ ดาวพฤหัสบดีเป็นประธานของดาวฝ่ายสุภเคราะห์นะครับ เป็นประธานเลยนะครับเพราะนั้นเวลาให้คุณดีๆเนี่ยก็จะให้ได้เยอะมากนะครับความสุขความสำเร็จโชคลาภต่างๆนะครับตรงนี้ และลักษณะเห็นไหมครับก็เป็นเทพ ฤาษีนะครับทรงกวางก็คือ เทพฤาษีคือหมายถึง คนที่มีวิชาความรู้บำเพ็ญพลตนบำเพ็ญเพียรบำเพ็ญตบะเห็นไหมครับใจดีชอบช่วยเหลือเห็นไหมครับ ก็จะมาเยือนกับชาวมังกรแล้วนะครับเพราะนั้นก็อย่าลืมไปไหว้พระสวดมนต์ต้อนรับท่านด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่าดาวพฤหัสบดีของชาวมังกรนะครับมาจากภพสหัชชะนะครับและภพวินาศนะครับมาทับตนุรักษ์ของท่านเองหรือทับลัคนาท่านเองนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับบอกได้เลยว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ ก็เลยเรียกว่าดาวพฤหัสมาอยู่ในบ้านดาวพระเสาร์แล้วนะครับคู่แห่งการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวท่านก็จะเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ต้องบอกกันแหละครับว่าชาวมังกรโหที่ผ่านมาทั้งดาวพฤหัสอยู่วินาศดาวเสาร์ดาวประจำตัวก็อยู่วินาศเห็นไหมครับมันเป็นจังหวะที่ควบคุม control อะไรหลายๆอย่างไม่ได้เลยนะครับตรงนี้แต่เมื่อดาวพฤหัสบดีมาดวงแรกแล้วเนี่ยจะเป็นเขาเรียกนิมิตหมายจุดเริ่มต้นที่ดีมากเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้ เพราะนั้นก็เลยทายได้เลยนะครับว่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้น มีโชคลาภ มีช่องทางไปสู่ความสำเร็จมีความมั่นคงในชีวิตเพิ่มขึ้นมีโอกาสมีความหวังมีพลังใจนะครับบอกได้เลยว่าเป็นข่าวดีนะครับของชาวมังกรเลยนะครับตรงนี้แต่จะดีมากดีน้อย นะครับก็ขึ้นอยู่กับดาวพฤหัสเดิมตอนเกิดของท่านด้วยและดวงดาวอื่นๆที่มาทำมุมกับดาวพฤหัสบดีนี้ด้วยนะครับ แต่ภาพรวมเนี่ยยังไงก็ดีขึ้นนะครับตรงนี้บอกได้เลยนะครับ ต่อมาเนี่ยดาวพฤหัสบดียังหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ครับ คนอุปถัมภ์สนับสนุนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผ่านมาดาวพฤหัสบดีเป็นวินาศเนี่ยบางคนไม่มีเลยนะครับดิ้นรนปักกัดตีนถีบด้วยตัวเองเลยนะครับ แต่พอ มาถึงวันที่14พฤศจิกาไปแล้วเนี่ยจะมีคนมายื่นให้ความช่วยเหลือมีคนมาสนับสนุนมีคนพร้อมจะ support เรามากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราติดขัดอะไรเนี่ยพยายามเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่พบปะผู้คนเยอะๆนะครับเขาจะช่วยเหลือเราได้นะครับตรงนี้หรือเราทำงานเนี่ยเราต้องไปติดต่อเนี่ยบางครั้งเราก็ไปได้เลยครับจะมีคนมาช่วยหรือติดต่อแล้วจะมีมุมที่จะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นหรือใครตกงานก็มีมุมที่จะได้งานใหม่นะครับตรงนี้หลังดาวพฤหัสบดีย้ายแล้วนะครับ และดาวพฤหัสบดีมาจากภพสหัชชะครับสหัชชะแปลว่าเพื่อนการติดต่อเดินทางสื่อสารเจรจาแมสก็คือคนในหมู่มากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการเดินทางบ่อยขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ คือสหัชชะกลุ่มรักเนี่ยได้ทั้งเดินทางนะครับได้ทั้งมีชื่อเสียงนะครับคือเป็นที่รู้จักของสังคมอ่ะเราอยู่ตรงจุดไหนก็ไม่รู้แต่ที่เรารู้คือเราจะดูโดดเด่นดูมีออร่าเหมือน background ผมเลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นต้องอะไรอย่าอยู่กับที่นะครับเมื่อดาวพฤหัสมานี่ต้องเดินทางต้องออกไปสู่โลกภายนอกเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆและจะได้มุมมองได้ vision ได้รู้จักผู้คนใหม่ๆนะครับ รวมไปถึงก็ต้องเป็นการเจรจาติดต่อด้วยก็ดีหมดเลย แน่นอนดาวพฤหัสมาทับลัคนาร่วมในเรือนดาวเสาร์เนี่ย เชื่อเถอะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในกลุ่มคนหรือสังคมเพื่อนฝูงใหม่ๆ เพื่อนใหม่กำลังจะมาหรือใน Facebook เรานะครับในโลกออนไลน์เราเนี่ยก็จะได้เข้ากลุ่มอะไรใหม่ๆคอยดูสิครับมีอย่างแน่นอนนะครับและกลุ่มนั้นจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับเป็นผู้อาวุโสกว่าเก่งกว่า มี power มากกว่านะครับจะมาช่วยเหลือเรานะครับเข้าไปติดต่อได้เลยนะครับตรงนี้ ต่อมาครับดาวพฤหัสเนี่ยก็หมายถึงการเรียนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับถึงแม้ดาวพฤหัสจะเป็นนิดเนี่ยไม่ต้องไปกังวลไปกลัวเลยนะครับว่ามันจะแย่จะเสียจะแบดไม่ใช่นะครับดาวพฤหัสคือดาวเทพประธานสุภเคราะห์ครับท่านเหมือนจะให้เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ศึกษาได้เปิดโลกทัศน์อะไรใหม่ๆเนี่ยเป็นมุมมองเป็น vision เป็นทัศนคติ ความคิดอะไรใหม่ๆได้เข้ามานะครับทำให้เราได้เกิดการปรับตัวเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ หรือในหนึ่งเนี่ยเพราะนั้นถ้าเป็นคนที่เรียนอยู่เรียนปริญญาตรีมัธยมปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยก็ไปเรียนไปรู้ได้เลยนะหรือใครอยากเรียนทำมังกรเอ้ยปีนี้ไม่อยากทำงานอยากจะเรียนนะครับไปเรียนรู้ได้เลยเขาจะได้เรียนศาสตร์ใหม่ๆวิชาใหม่ๆซึ่งไม่ใช่วิชาที่มีมานานแล้วบอกได้เลยเพราะเดี๋ยวนี้เราก็จะเห็นนะครับว่าทางมหาลัยจะเปิดคณะใหม่ๆเยอะมากที่มันตรงจุดโฟกัสกับ จบไปทำงานได้เลยนะครับตรงนี้หรือเรียนรู้จากประสบการณ์ก็ได้นะครับในช่วงที่ดาวพฤหัสมาทับลัคเนี่ยจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์ใหม่ๆแล้วตกผลึกนำมาใช้ในชีวิตประจำวันนำมาใช้ในการทำงานทำธุรกิจและประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นครับลุยได้เลย ส่วนการติดต่อต่างประเทศก็แน่นอนครับดาวพฤหัสมาจากภพวินาศด้วยวินาศคือการต่างประเทศเพราะฉะนั้นถ้าใครทำอยู่ติดต่ออยู่ลุยได้เลยครับจะดีถึงแม้เราจะไปไม่ได้เพราะยังจะมีเรื่องของโรคระบาดโรคโควิด -19 อยู่ก็ไม่เป็นไรเราใช้สื่อสารไง ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยนี้ก็เป็นยุค 5G แล้วถูกไหมครับอีเมลโซเชียล โอ้โหติดต่อได้หมดเลยนะครับตรงนี้ลุยได้เลยครับแล้วจะดีนะครับ นี่เห็นไหมครับบอกแล้วครับบางคนก็จะได้งานใหม่ตกงานก็ได้งานบางคนก็ทำธุรกิจก็ได้ธุรกิจใหม่ๆช่องทางใหม่ๆมาขยับขยายลงทุนได้นะครับจังหวะนี้เพราะดาวพฤหัสบดีมาแล้วนะครับ เพราะนั้นภาพรวมเนี่ยไปได้เลยจะมีการขยับขยายไปในทิศทางที่ดีขึ้น เชื่อเถอะครับว่าที่ผ่านมาที่เราตกวินาศหมายถึงเราไปกำลังเรียนรู้ไปลองผิดลองถูกกับสิ่งที่เราได้ทำอยู่ว่าเอ๊ะทำแบบนี้ดีไหมทำแบบนั้นดีไหมเนี่ยแต่พอเมื่อดาวพฤหัสบดีมาทับลัคนาวันที่14พฤศจิกายนไปแล้วเราจะรู้ได้ทันทีเลยเหมือนเกิดปัญญามันปิ๊งขึ้นมาในสมองเราเลยนะครับว่าอ๋อวิธีนี้นี่เองที่จะทำให้เราอ่ะ ทำแล้วมีความสุขความสำเร็จมั่นคงขึ้นนั่นแหละครับก็ไปในเส้นทางนั้นได้เลยนะครับตรงนี้ขยับขยายได้นะครับตรงนี้ เรียกว่าเป็นปีทองผ่องอำไพเลยนะครับเมื่อดาวพฤหัสมาทับลัคนาเรียกว่า12ปีนะมีครั้งเดียวถ้าอยากจะรู้ว่าดียังไงลองย้อนกลับไปดูเมื่อ12ปีที่แล้วของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ และอันนี้ก็ต้องฝากไว้นะดาวพฤหัสมันจะภพวินาศเนี่ย ถ้าใครทำสิ่งไม่ดียังทำผิด ยังทำชั่วยังทำอะไรที่มันเทาๆเรียกว่าไม่ถูกต้องตามหลักกฎหมาย หลักคุณธรรมนะครับกฎแห่งกรรมเนี่ยจะมาเช็คบิลท่านเลยนะครับ ในช่วงหลังวันที่14พฤศจิกาไปแล้วนะเพราะนั้นดาวพฤหัสบดีก็บอกเลยนะครับว่าไม่ใช่ว่าทำชั่วแล้วจะได้ดีนะครับ ใครทำอะไรไม่ดีไว้มีอะไรปกปิดซ่อนเร้นนะครับผิดกฎหมายนะรับรองโดนจับโดนตรวจโดนเช็คบิลนะครับตรงนี้ก็ต้องบอกไว้เลยนะแต่ถ้าใครทำดีมาก่อนนะครับทำอยู่แล้วเขาเรียกว่าก็ยังคงทำดีไม่เคยหวั่น รู้ว่าสักวัน ต้องได้ดีเนี่ยได้แน่นอนรุ่งเรืองนะครับประสบความสุขความสำเร็จร่ำรวยอย่างแน่นอนเลยนะครับตรงนี้เพราะนั้นเนี่ยภาพรวมมันดีมากเลยนะครับเพราะนั้น ชาวราศีมังกรต้องเลิกป่วยกายป่วยใจป่วยจิตนะครับ และลุกขึ้นมาทำลุกขึ้นมาลงมือคิดใหม่ทำใหม่ จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเลยนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับ แต่ก็ต้องบอกนะครับไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นกับทุกคนนะครับ ตรงนี้แต่โดยรวมแล้วดีมากนะครับแต่ท่านใดสนใจอยากดูเจาะลึกว่าดาวพฤหัสบดีพื้นเดิมเป็นยังไงนะครับแล้วส่งผล กับดวงเดิมดาวเดิมดาวจรอะไรยังไงนี่มาได้เลยนะครับดูดวงส่วนตัวกันครับการเงินการงานความรักโชคลาภสีมงคลเลขมงคลทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกครับด้วยค่าครูเพียง799 บาทครับเราจะยินดีไปที่ปรึกษาให้กับท่านก็แอดไลน์ที่ขึ้นอยู่ในนี้ได้เลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับใครที่อยากรู้ลัคนานะครับฝากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดที่ชัดเจนใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับดังตัวอย่างนี้นะครับ แล้วก็ฝากคลิปถัดไปได้เลยนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็กดติดตามสักกระดิ่งได้แล้วนะครับตัวนี้เพราะว่าฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับมีปัญหาก็บอกทางแก้ก่อนไงครับ แล้วพบกันนะครับขอบคุณที่ติดตามครับอาจารย์เกรทเทวาโหราเพื่อมวลชน